รีวิวสกุชชี่ลังที่ 3 แล้วนะ ลังเนี้ยมีแต่สกุชชี่เด็ดๆบอกเลย เริ่มจากมะม่วงทำเอง แข็งอ่ะ ขวดนมวัวก็ทำเอง น่ารักดูดหน่อยสิ จมูกปากอยู่นี่ปากอยู่ไหนเนี่ย ส้มเหี่ยว ทำเองด้วยสกุชชี่ลูกพีชเป็นพวงกุญแจใหญ่ใช่ ใครจะไปห้อย <laughs> ใครจะไปห้อยเนี่ย แล้วก็สกุชชี่ต่างๆที่อยู่ในถุงเนี่ยไม่ได้แกะเก็บไว้แบบนี้แหละจะได้ไม่เจอฝุ่นเนาะ ตุ๊กตาขอฝนนี่ชอบมากเลยนะ มันนิ่มมากเลยแต่คอมันจะขาดแล้วเนี่ย ตัวนี้มันนิ่มมากเนี่ยดูดิอ้าว เงยหัวขึ้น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  อันนี้ใครส่งมาให้รายงานตัวหน่อย ผลไม้มะม่วงและแตงโม บรรดาพวงกุญแจ เดี๋ยวขอเบ่งแป๊บนึง นี่ไงสกุชชี่ครี ตัวนี้ก็น่ารักนะน้องหมีนะสโลว์ด้วย ปลาดาวปลาดาว น่ารักนะอันนี้นิ่มนะนิ่มนะ อันนี้เป็นสกุชชี่ตูด <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกพีชลูกพีชจะมาขาดครึ่งไปเนี่ย มันก้นเลยมันก้นเลย เหลือครึ่งนึงก็ยังเก็บไม่อยู่เนี่ย ไอ้นี่ไงนี่ไงนี่ครึ่งนึงเจออีกครึ่งนึงแล้วดิ มันแหกมันแหกมันแหก รวมกันซะ แล้วก็มีลูกที่สมบูรณ์อยู่เนี่ย มุราคามินี่ทำเองตอนที่เขากำลังบ้าเห่อมุราคามิกันเนาะเอาสกุชชี่บันมาแล้วก็ ทำดอกมันเนี่ย ทำดอกมันกลีบดอกมัน สวยอยู่สวยอยู่ นี่ก็คนส่งมาให้ทั้งนั้นเลยเนี่ย แอปเปิลนี่ทำเองแอปเปิลทำเองสวยเปล่า ทองคำก็ทำเอง อันนี้กดไม่ลง ชิ้นเล็กๆอีกแล้วเพียบเลยเพียบเลย ขนมปังแผ่น นี่ปิ้งแล้วด้วยปิ้งแล้วด้วยไม่นิดๆน่ารักดี ทุกคนดูนี่ดิ มีสกุชชี่เล็กๆมากๆเลย <laughs> จากสกุชชี่มุชชี่ดิดูดิมันคืออะไรก็ไม่รู้มันเล็กน่ารักมากเลยอะ น่ารักจังเลยอะ มะม่วง2 ลูกขนมปังสับปะรด ขาไก่ นี่เป็นแก้วมังกร แล้วก็ตัวอะไรเนี่ย ตัวนี้ก็น่ารักนะ หมาหรือแมวก็ไม่แมวนะแมว อันนี้เรียกผลไม้อะไรเนี่ยมะเฟืองมันนะมะเฟืองนะมะเฟือง <laughs> มะเฟืองจะเอามาทำเป็นสกุชชี่ อันนี้น้องไก่น้องไก่ทำเอง แล้วก็อะไรเนี่ยช็อกโกแลตอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไร มีชิ้นเล็กๆอีกเพียบเลย นี่อันนี้ FC ก็ส่งมาให้เนี่ย ปลาหมึกไหมครับปลาหมึกปิ้งไหมครับ นิ่มนั่นนะเอากล้วยสักลูกไหมครับอ๋อไม่พอเหรอครับงั้นเอาไปเป็นหวีเลยไหมครับ คิตตี้ทำเอง แล้วก็มีสกุชชี่ถั่วด้วยถั่ว <laughs> เจ้าของแบะกินแล้วค่อยส่งมาเนี่ย กินเม็ดไปหมดแล้วเนี่ยส่งมาแต่เปลือกอะแล้วก็สกุชชี่ชิ้นนี้นะเสียดายมากเลยอะซื้อมาเองนะ1,000 กว่าบาทนะ เขาเรียกอะไรปังเมลอนเนาะ ชอบนะแต่ว่าเอาไปไว้ตรงที่ร้านยายมีเนาะแล้วก็ลืมเก็บเป็นปีเลยอ่ะมันก็เลยดำหมดแล้วเนี่ย ซักได้ไม่รู้ซักได้เราไม่รู้แต่ชอบเสียดายนะอันนี้ชิ้นใหญ่สุดที่ซื้อเลยเนาะหมดไปแล้วลังที่ 3จำได้หรือเปล่ามีของใครส่งมากันบ้างเนี่ย ใครเคยส่งมาก็มาคอมเมนต์บอกใต้คลิปหน่อยนะอยากรู้คิดถึงคิดถึงยังเหลืออีกลังหนึ่งแล้วคอยติดตามดูกันละกันคลิปต่อไปโอ้ยเหนื่อย